สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกับป้าหมวยอินเตอร์อีกครั้งนะคะ อย่าหาว่าป้าสอน วันนี้จะมาพูดเรื่องของการเลือกผู้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกผู้หญิงหรือผู้ชายให้มาใช้ชีวิตคู่หรือมาเป็นคู่ชีวิตกันในภายหลังเนี่ย มันก็มีหลักง่ายๆเลยนะคะ ก็คือทุกคนจะได้ยินอยู่เสมอๆว่าขอให้มีศีลเสมอกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ได้ยินบ่อยมาก แต่ขอบอกเลยว่าการที่จะเลือกผู้เข้ามาในชีวิตคู่เนี่ย มันต้องนอกจากจะมีศีลที่เสมอกันแล้วควรที่จะมีจาคะศรัทธาและปัญญาด้วย ชีวิตคู่ถึงจะไปได้รอดนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเริ่มจากศีล อันแรกเลยนะคะ ถ้าศีลไม่เสมอกันแล้ว ยากมากเลยนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคู่อยู่แล้วรอด หรือเปลี่ยนจากชีวิตคู่ให้เป็นคู่ชีวิตเนี่ย มันยากมากๆเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณจะเลือกผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่เข้ามาใช้ชีวิตคู่กับคุณเนี่ย ถ้าผู้หญิงติดการพนัน หรือผู้ชายติดการพนันนะคะศีลไม่เสมอกันละ แค่นี้เองหายนะอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเล่นการพนัน มีตัวอย่างให้เห็นง่ายๆจากดารา นั่นก็คือทำให้ชีวิตคู่จบลงไปเลยนะคะ หรือติดเหล้านะคะ โอ้ย อันนี้อะไรก็ตามที่เป็นอบายมุขและเป็นชีวิตคู่ที่มีศีลไม่เสมอกัน แม้กระทั่งแค่ศีลห้าเนี่ย ยังไงก็ไม่รอดนะคะ ชีวิตคู่ เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกผู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย อันดับแรกเลยดูที่ศีลเลยค่ะนะคะ ศีลง่ายๆแค่ศีลห้านะคะ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของจาคะ ก็คือเรื่องของการให้ เรื่องของการเสียสละ เรื่องของการเอื้อเฟื้อและการแบ่งปันนะคะ การให้ไม่ว่าจะเป็นให้ของความรัก ให้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้กระทั่งให้เกียรติซึ่งกันและกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของชีวิตคู่นะคะ ถ้าคุณคิดแต่เรื่อง วัตถุอย่างเดียวก็คือผู้ชายต้องให้ทรัพย์สินให้เงินทองใช้เพื่อความสุขสบายนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งเข้ามาเป็นสายฝอสายกอหรือสายงอก็ตามนะคะ สายงอก็คือสายเงิน ถ้าคุณไม่มีจาคะ ถ้าคุณไม่รู้จักให้คุณคิดแต่จะเอาอย่างเดียว ยังไงก็ไม่รอดนะคะ ผู้หญิงดิฉันเห็นมาแล้วหลายคู่ที่แต่งเข้ามาเพื่อที่จะหวังให้ชีวิตสุขสบาย หวังที่จะให้ผู้ชายให้เงินให้ทรัพย์สินเงินทอง มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ชีวิตคู่มันก็บอกอยู่แล้วต้องเป็นคู่นะคะ ต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ใช่แต่จะเอาอย่างเดียวนะคะ คุณต้องรู้จักให้ ถ้าเขาไม่มีคุณก็ต้องรู้จักช่วยทำมาหากินนะคะ เอื้อเฟื้อให้เกียรติให้ความเคารพนะคะ อันนี้มันถึงจะทำให้ชีวิตคู่ยั่งยืนอยู่ได้ นะคะ อันที่3ก็มาดูเลยเรื่องของความศรัทธา ต้องศรัทธาไปในทางเดียวกัน ศรัทธาในความดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาเดียวกันก็ได้นะคะ ขอให้คุณศรัทธาในความดีนะคะ ศรัทธาเชื่อในสิ่งเดียวกัน เชื่อในความดี เชื่อที่จะทำความดีเดียวกัน ชวนกันไปทำบุญนะคะ ชวนกันบริจาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของเงินทองนะคะ อันนี้มันก็ยังถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันได้นะคะ มาถึงอันสุดท้ายก็คือเรื่องของปัญญาค่ะ ปัญญานะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันบอกเลยว่าคุยกันยาก มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง มันจะคุยกันไม่อยู่ในเรื่องเดียวกันนะคะ อ่ะ เอาง่ายๆนะคะ ดูมาเรื่องของระดับการศึกษา ถ้าคุณจบด็อกเตอร์ คุณไปมีชีวิตคู่เป็นคนงานก่อสร้างเนี่ย มันเข้ากันไหมคะ มันไม่เข้าค่ะ บอกเลยว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ผู้ชายพูดทาง ผู้หญิงพูดทาง หรือผู้หญิงพูดทาง ผู้ชายพูดทาง ผู้หญิงเก่งกว่า ผู้ชาย ฉลาดน้อยกว่า อันนี้บางครั้งมันก็ทำให้เกิดปัญหาในชีวิตคู่ได้นะคะ นอกจากจะศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกันแล้ว ปัญญาก็ควรจะเสมอกันด้วยนะคะ ชีวิตคู่มันถึงจะไปกันรอด แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขอเพิ่มให้ก็คือการมี growth mindset ค่ะ นั่นคือการมีทัศนคติที่สามารถปรับได้ เปลี่ยนได้ พร้อมที่จะปรับได้ พร้อมที่จะเปลี่ยนได้เสมอ เมื่อไหร่ที่ชีวิตคู่ของคุณต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ จบทันทีค่ะ ไม่ว่าคุณจะเหมือนกันมากแค่ไหน เข้ากันได้มากแค่ไหน ถ้าต่างคนต่างมีอีโก้ จบทันที ไม่ว่าคุณจะต่างกันมากแค่ไหน แต่ถ้าใช้ชีวิตคู่แล้วคุณพร้อมที่จะปรับทัศนคติ พร้อมที่จะปรับ mindset ของคุณ ปรับความเข้าใจคุณ ยังไงก็รอดนะคะ ขอให้คุณ มีชีวิตคู่ที่สดสวยงดงามนะคะ อยู่ในศีลที่เสมอกัน อยู่ในจาคะศรัทธาและปัญญาที่เสมอกัน และพร้อมที่จะพัฒนาจากชีวิตคู่ให้เป็นคู่ชีวิตที่ดีได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะสำหรับการเลือกผู้เข้ามาเป็นคู่ชีวิตหรือใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ ใช้หลักพิจารณาง่ายๆเลยนะคะ ก็พอแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ